นักแสดงชื่อดัง ขอโชคพ่อปู่ฤๅษีวัดสว่างอารมณ์ ลุ้นเลขเด็ดเซียมซี งวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสว่างอารมณ์ แค่แถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ต้องรักณัฐกร นักแสดงชื่อดัง ได้เดินทางมากราบไหว้ พระครูยติธรรมมนุยุทธ หรือหลวงพ่อแปะ โดยต้องรักได้ขึ้นกราบไหว้พระเงินพระทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ เพื่อนำน้ำมนต์ศีลห้าลงมาเข้าพิธี จากนั้น หลวงพ่อแป๊ะได้ประกอบพิธีสาวน้ำตาเทียน เพื่อเป็นการเสริมมงคลอายุวัฒนะให้ ก่อนจะเข้าพิธีลงยันหลังมือ เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดเมืองบาดาลให้ โดยนำมือวางไว้บนแท่น หลวงพ่อแป๊ะจะใช้แป้งเจิมสีชมพู เป็นแป้งเจิมมงคลปลุกเสก วาดเป็นยัน ที่บริเวณหลังมือทั้งสองข้าง และเจิมหน้าผากให้ ต้องรักณัฐกร เผยว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะ และเข้าพิธีลงยันหลังมือกับหลวงพ่อแป๊ะ ระหว่างเจิมลงยันหลังมือ ได้อธิษฐานไว้หลายเรื่อง ทั้งเรื่องการงานการเงิน และโชคลาภด้วย ส่วนจะมีผลอย่างไร ต้องคอยดู หากประสบผลตามขอ ก็จะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์เลย จากนั้นต้องรักณัฐกรยังได้เข้ากราบไหว้ องค์บรมครู พ่อปู่ฤาษี ซึ่งเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อแป๊ะ และเหล่าศิลปิน ดารานักร้องนักแสดง และตลก ซึ่งมีความเชื่อของเหล่าศิลปิน หากใครได้เข้ากราบไหว้แล้ว มักมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และได้รับโชคลาภสมดังปรารถนาที่อธิษฐาน โดยได้เขย่าเซียมซีด้านหน้าองค์บรมครู พ่อปู่ฤาษี ได้หมายเลข สองแปด และ สองหก และ สองเจ็ด อย่างไรก็ตาม ต้องรักเผยว่า ชื่นชอบเลขที่เสี่ยงทายมาก เนื่องจากหนึ่งในสามตัวเลขนี้ ตรงกับหมายเลขทะเบียนรถของตน ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นเลขนำโชค อาจนำพาความร่ำรวยมาให้ในรอบนี้ก็ได้